ตืดตืดอ้าว เฮ้ย นายมีถั่วไหมนาย นาย นายเราอยากได้ถั่วจากนาย นายขอถั่วหน่อยได้ไหมอ่ะ นาย นายขอถั่วหน่อย อ้าว นายชื่ออะไรอ่ะ เราอ่านไม่ออกอ่ะ ทุยเล่นอะไรเนี่ย เออกระตุกกระตุกสาวันที่ท่านผู้ชม ดูดูท่านนะฮะวันนี้ก็กลับมากับผม PUPA TV gamer อีกแล้ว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  แล้วอะไรล่ะ what the fuck วันนี้เราก็จะมาเล่นเซิร์ฟ Hunger Game อืม เฮ้ยคนสิบคนเข้า อือหือ โอ้โห แห้งแรงซะยิ่งไกล <laughs> เดี๋ยว อยู่เสียแล้วว่าอยากรู้
เอาน้ำหน่อย ได้เอาน้ำหน่อย
อืม
เอ้ยหยิบไม่เป็น
อืมเอาเปิดไป วิ่งวิ่งวิ่ง เปิดกล่อง เปิดปั๊บ เก็บปึ๊บ เก็บ เอาเสื้อกระชุดเกราะเอามาสติ๊กด้วย ไปทำไมก็ไม่รู้ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไม่บวกแล้ว ตัวใครตัวมัน อึบเชื่อ อึบ เอเจเอเอเอ้ยเอจะเอเอ้ย อันนั้นแน่นั่นแน่คิดจะแดก แล้วเนื้อไก่กูล่ะ เมื่อกี้ เห็นแวบๆหายไปกับตอนหน้าต่อตาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่เห็นกู โอ้โห โอ้โห โอ้โอ้เยอะไปไหน มันจะเยอะไปไหน มันมีกล่องไหมเนี่ยแมปเนี่ย โดนเพชรเอือไม่ตาย อันนี้คือรถอะไรครับ รถไฟเที่ยวบินพิเศษ
เกมนี้นะ ใหญ่นะ
แมปไม่โหลด
อิ่มแล้ว
โอ้รถไฟ ข้างในมีของอะไรไหม
ขายอยู่โลตัสกันนะแบบบ่ใส่น้ำมันทอด
จะ
ตอนทอดอันแบบทอดปลาทอด
ลวง
บ่ใส่น้ำมันนะ
ก็ไม่มีอะไรทำมาไม่มีคนบวก ก็กูไม่กล้าบวก
บ่ได้ใส่น้ำมัน
เพราะแม่งโหด
มันบ่ได้ใส่น้ำมัน
มึงดูชุดแต่ละคน
แล้วหม้อ
ถ้าไม่มีเพชรโผล่มาก็บุญขนาดไหนแล้ว
ของดี อย่างดี หม้อมันบ่ธรรมดา
อันนะ
หมอบ่ได้ใส่น้ำมันทอดเลย
อืม
ทอดปลาทอดเลย
นี่หนูนะโลตัสหลายแล้วนะเขาเอามาลงโลตัสหลาย มันโฆษณา ทอดปลา นั่นเขาลงไม้ก็ซื้อไป ทอดปลาทูบ่ได้ใส่น้ำมัน
บ่ได้ใส่น้ำมันเลย
บ่คือเฮาปิ้ง
ย่างแล้วมันสิออกน้ำมันออก
จังบ่บ่กินน้ำมัน ไข่ทอดปลา
แม่งเอาไปหมดเลย
ก็สิบ่ติดหม้อ
บ่ซื้อมาใส่เลย
เบิ่งโลตัสเฮามันลงหลาย
เอ้า
เบิ่งโลตัสนั่นเฮามันลงหลายแล้ว
เก้าร้อยเก้าสิบก็ซ้ำพัน
โอ้โห
ราคาดีอย่างดี
แม้แต่เนื้อดิบก็ยังไม่หลงเหลือให้
ย่าง ย่างมากก็ห้าร้อยของเขา หลายราคาหลาย
นี่ไงกล่อง
เอาละพันหมดแล้ว
เร็วดีเลิกบักแดก
มันย่างดี
ไม่มีคนยังไม่เอา
บ่ได้ซื้อน้ำมันยาก
ต้องการกางเกงว่ะ เนื้อ
บ่ได้เสียเงินซื้อน้ำมัน
มันก็
ดาบกูมีทุกขนาดนะ
บ่มีมัน ก็บ่ได้กินน้ำมัน
กูมีอะไรกินแล้ว
ของโอเวียมันโฆษณานี่อีหยัง หัวอีหยังโฆษณาให้กันขายดี บอกกันโฆษณาอยู่ของอันนั้นมันอีกยี่ห้อนึง ยี่ห้อ
ต้องการเสื้อใหม่
อันนี้ก็ตัดหลายอยู่ ยังก็เบิ่งเนี่ย
โอเคได้เสื้อใหม่แล้ว
ใส่ของไข่
พวกเขาอยู่ไหนกัน
งาม
พร้อมบวกแล้วเนี่ย
ไป ปิดไฟก่อน
บวกแล้วอยู่ไหนกัน
ทิ้งให้ยายเก็บเสร็จแล้วก็ ปิดไฟ
พร้อมบวกแล้วอยู่ไหนกัน
วงน้ำน้องขึ้นไป
รอยายก่อนแล้ว
<laughs>
ควรไป
เออ เออเอาผีตี เอา เออใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอา บักเด็ก <laughs> เดี๋ยว บักทำไม โอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อ งา subscribe ก็ยี่สิบเก้าแล้วจะสามสิบแล้วจะได้แจกกันแล้วจะแจกอะไร ก็ไปดูดูเอานะขี้เกียจบอก นะบ๊ายบาย